เดี๋ยววันนี้พามาชมรถเข้าใหม่1คันนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ จัดทรงให้หมดแล้ว เอาไปขับหล่อๆได้เลยนะครับ เป็นรุ่นหายากนะครับ รุ่นสะสมเลย ตัวนี้เป็น Chevrolet Allroader นะครับ ของค่ายไทยรุ่ง อะไหล่หาง่ายนะครับ ใช้ของ D-Max และใช้ของเชฟได้ทั้งคู่เลย ปี 2011 นะครับ ที่สำคัญเป็นออโต้ 4 Wheel เครื่อง common rail นะครับ ราคาตัวนี้ไม่ข้าม 200,000 นะครับ แค่ 198,000 บาทนะครับ มีแม็กเลนโซ่นะครับ ของแท้ให้ ของแท้นะครับ แม็กยางนะครับ พร้อมลุยเลยนะครับ สวยมากสีเต็มนะครับ ผมให้ประมาณ 95% ถึง 100% นะครับ เดี๋ยวเปิดรถให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อน จัดทรงให้หมดแล้วนะครับ พร้อมๆเลย ยางดอกลึกๆนะครับ ใช้งานยาวๆ ไม่ 200,000 กว่ารถไม่เคยใช้งานหนักนะครับ ให้ดูความสวย ตัวหนังสือยังอยู่ครบหมดนะครับ Allroader 3.0 นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากขับไปไหนมีแต่คนมองนะครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆคันนี้ ไม่มีที่ติเลยนะครับคันนี้ได้แม็กแท้ด้วยนะครับ ยางดอกลึกใช้งานยาว เดี๋ยวมาดูส่วนของภายในนะครับ ภายในเดิมหมดเลยนะครับ เบาะเดิมตั้งแต่ป้ายแดง ภายในลายไม้นะครับ สวยๆเลย แล้วก็ 4 wheel ใช้งานได้ครบนะครับ บอดี้เดิมหมดนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บงานทำความสะอาดให้ เบาะแถว3นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเบาะเดิมทั้ง3แถวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ รถถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาชมส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ อันนี้เป็นคานเดิมเลขคานนะครับ อันนี้แผ่นเพจเดิม แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับเลย แล้วก็ใส่โช้คอัพให้นะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งาน ตัวนี้ฝาครอบเครื่องมีให้นะครับ ผมแค่ไม่ได้ใส่ให้นะครับ เครื่องเดิมๆ ฝาครอบเครื่อง ฝาครอบเครื่องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ สวยๆเลย ก็สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เหลือแค่ทำความสะอาดภายในอย่างเดียวนะครับ ราคาแค่ 198,000 บาทนะครับ หล่อมากนะครับ คันนี้บอกเลย ได้ไปไม่ผิดหวัง ดูรถพระราม2กทมนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งก็ฝากกดติดตามช่องด้วยครับ